สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูผัดนะคะ ผัดถั่วนะคะ ใส่หมู แล้วก็จะมีเห็ดหอมสดด้วย แล้วก็แครอทนี่นะคะ ก็ล้างน้ำแล้วก็นำมาหั่นเตรียมพร้อมเลยจ้า แล้วก็กระเทียมสับนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปผัดกันเลยนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วก็นำกระเทียมที่เราสับไว้นะคะ มาเจียวให้หอมเลยนะคะ เมนูพื้นบ้านเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้ผัดถั่วใส่หมูสับ แล้วก็จะมีเห็ดหอมสดด้วยนะคะ นี่เลยจ้า เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็นำหมูที่เราสับไว้นะคะ ลงมาผัดกับกระเทียมให้สุกก่อนนะคะ นี่วันนี้อากาศดีมากเลย ท้องฟ้าเปิดโล่งแดดออกแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ นี่เลยจ้า ผัดหมูให้สุกนะคะ ผัดหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำผักที่เราหั่นไว้นะคะ มาใส่ลงไปเลย ช่วงนี้สมพรอาจจะไม่ค่อยได้เข้าครัวบ้างนะคะ เพราะเลี้ยงหลานตัวน้อยๆจ้า นี่นะคะ ผัดถั่ว นี่นะคะ ผัดให้สุกเลยนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสกัน เติมน้ำลงไปนิดนึงก่อนนะคะ กระทะเริ่มแห้งนะคะ เครื่องปรุงที่เราจะใส่นะคะ ก็จะมีซอสปรุงรสซีอิ๊วนะคะนำมาใส่แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ เติมน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลจ้า สมพรก็ใส่น้ำตาลแล้วก็รสดีลงไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าถั่วจะสุก หรือใครชอบแบบถั่วกรอบๆก็ผัดไม่ต้องนานนะคะ นี่เลยจ้า สีสันน่ากินมากๆเลย ชิมรสเลยนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ผัดแล้วอร่อยนะคะ มีทั้งเห็ดหอมสดแล้วก็แครอทนะคะปนลงไปด้วย เพิ่มสีสันให้น่ากินยิ่งขึ้นนะคะ เติมน้ำนะคะ ถั่วจะยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ เราก็เติมน้ำ นี่จ้า ผัดถั่วนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลย ก็เป็นเมนูที่สมพรทำกินอยู่เรื่อยๆนะคะ ถั่วก็เป็นผักที่หาซื้อง่ายนะคะ ตามท้องตลาด ขายก็กำละ 10 บาท นำมาผัดเผ็ด นำมาผัด นำมาแกงส้มก็ได้หลายเมนูนะคะ สำหรับถั่วฝักยาวจ้า นี่นะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่จ้า เราก็พอแล้วนะคะ ถั่วเริ่มนิ่มแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตักใส่จานกันเลยค่ะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ถั่วผัดนะคะ ใส่เห็ดหอมสด แล้วก็มีหมูสับนะคะ มีแครอทน่ากินมากๆเลย วันนี้ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ นี่จ้า เห็ดหอมน่ากินนะคะ เห็ดหอมสดนี้จะอร่อยมากเลย เราก็ล้างน้ำให้สะอาด นำมาหั่น แล้วก็นำมาใส่ผัดได้หลายอย่างเลย นี่จ้า วันนี้สมพรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเมนูอาหารใหม่ๆของสมพรนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้สมพรขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ